กลับมาเที่ยว FUKUI กันต่อนะครับ วันนี้เราจะพาไปที่วัดที่มีพระพุทธรูปใหญ่มากๆของญี่ปุ่น
โอ้โห อลังการงานสร้าง เป็นวัดที่ลงทุนเยอะมากจริงๆนะเขาบอกว่าค่าเข้านี่ 3,000 เยนเมื่อ 30 ปีก่อน โคตรแพงเลย เนี่ย คือเราตัวประมาณแค่ตู้เนี่ยเราดูพระดิ นี่ตอนนี้เรามาไหว้นะครับมีธูปมีเทียนเตรียมไว้ให้ เทียนแบบเขาทำตูดเป็นวงกลมไว้อย่างเงี้ยเราให้เรามาจิ้มตรงนี้ได้เลย โคตรเจ๋ง คือที่ไทยอ่ะกว่าจะตั้งเทียนได้นี่นานมากครับ แต่ที่นี่มีความเผื่อตูดไว้ให้แล้วนะฮะ เห็นพี่ที่เขาเชี่ยวชาญนะเขาก็บอกว่าใช้3ดอกเหมือนที่ไทยนั่นแหละ มาเรามาไหว้พระกันนะครับ ไม่ต้องคาดหวังนะครับว่าเราจะพูดขอพรเป็นภาษาญี่ปุ่นนะฮะ พูดญี่ปุ่นไม่เป็นเด้อ ขอพรภาษาไทยเนี่ยแหละครับหวังว่าท่านจะไป translate เองนะ ตรงนี้เหมือนในนี้เลยที่เราหยอดตามวันเกิด <laughs>
จากนั้นเราได้เดินทางกันมาต่อที่ศาลเจ้าที่มีมอสขึ้นเยอะมากๆ ซึ่งระหว่างทางขึ้นไปเนี่ย ธรรมชาติจัดเต็มแล้วก็สวยมากๆครับ
คือเราจะชอบเข้าป่าเข้าเขามากถ้าไม่เจอแมงก้นกระดกนะครับ มันยังทิ้งรอยอยู่บนหน้าอยู่เลย เขาบอกว่าบ่อน้ำนี้มีคนเห็นเทพเจ้าเว้ย ก็เลยเกิดวัดนี้ขึ้นมานะฮะ วัดนี้มันเหมือนวัดในเกมเลย คือสมัยก่อนเคยเล่นเกมอะไรวะ Fatal Frame อะที่เป็นเกมผีอะถ้าคนโชคร้ายหน่อยมานะครับ ก็จะมีกิ่งไม้รกมาก แต่วันนี้เขาเก็บเรียบร้อยแล้วครับผม เขียวมาก น่าลงไปนอน คือมันเหมือนสนามหญ้านะครับ แต่จะบอกว่ามันไม่ใช่สนามหญ้า มันเป็นมอสเวลาเราส่องเล็กๆดูเนี่ย เห็นไหม มอสทั้งนั้นเลย สวยมาก คือที่เนี่ยมันมีจุดเด่นตรงที่มันมีมอสเยอะนะครับ และมันเป็นธรรมชาติที่แบบร่มรื่น เย็นสบาย ก็เหมาะที่จะมาเที่ยวดูนะฮะ มันสวยจริงๆ มันสวยจริงๆ ต้องมาดูกับตาครับ ตรงขึ้นมาก็จะเจอศาลเจ้านะจ๊ะ แต่ชอบความที่ญี่ปุ่นเขาแบบสามารถจะรักษาพวกธรรมชาติอะไรได้ขนาดนี้เนาะ
และนี่แหละครับเป็นจุดเด่นของญี่ปุ่นเขาสามารถจะสร้างเอกลักษณ์ของจังหวัดเขาโอ้โหแทบจะเที่ยวได้ทุก feel เลยในญี่ปุ่นเนี่ยถึงศาลเจ้าเนี่ยจะเก่าแก่เราไม่มีพระไม่มีอะไรแล้วก็ยังน่ามาเที่ยวเหมือนเดิมเลยอะ Amazing เนาะ
ตอนนี้เรามาทำกิจกรรมพ่นทรายกันนะครับ
ที่นี่เขาก็จะผลิตแก้วกันนะครับแม้แต่รองเท้าแก้วก็ยังผลิตออกมาโชว์เลยอะ แต่ภารกิจที่สำคัญที่เราจะมาทำในวันนี้ก็คือเราจะทำตาปั๊มแก้วเนี่ยแหละครับ จริงๆแล้วเราไม่ได้มาผลิตแก้วนะครับแต่เรามาผลิตลายบนตาปั๊มของเรา วาดวงกลมลงไปในกระดาษนะครับแล้วก็วาดวงกลมเล็กอีกทีหนึ่งครับสอนเข้าไป จากนั้นเราก็เขียนลายที่อยากได้ลงไปแต่ก็ต้องคำนึงถึงความยากด้วยนะครับเพราะเราจะต้องใช้คัตเตอร์กรีดลายนี้ออกมาด้วยนะครับ เราก็เลยเลือกเขียนกันภาษาญี่ปุ่นเนี่ยแหละครับง่ายดีจากนั้นเราก็มาตัดเส้นคำที่เราเขียนแล้วก็แรงเงามันลงไปครับจากนั้นเอาตาปั๊มของเรามาทับเป็นวงกลมแล้วเอาปากกาเขียนทับแรงๆเข้าไปอีกทีนึงเพื่อให้ดินสอมันติดแล้วเราก็มาตัดเส้นอีกทีครับจากนั้นเราก็ใช้คัตเตอร์กรีดตามรอยครับ แล้วมันก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ครับ จากนั้นเขาเอาไปพ่นทรายที่มีความร้อนใส่นะครับทำให้มันหลอมเป็นลายแบบนี้แล้วเราก็ลองมาปั๊มดูสวยเลย และอีกกิจกรรมที่ตื่นเต้นก็คือเราได้เป่าแก้วเว้ย
มาดูกัน ว่าจะตกลงไปแตกเลยหรือเปล่า
จะเป่าอะไรเนี่ย
จะเป่าแก้วครับผม มาแล้วว่ะ
แต่ว่าสารรูปของแก้วเนี่ยก็ออกมาเป็นอย่างนี้อะทุกคน <laughs> มันจะใช้ใส่น้ำได้หรือวะเนี่ย และวันต่อมานะครับเราได้มาที่อควาเรียมของจังหวัดนี้
Sunfish
หน้าตาน่าสงสาร
นี่ตัวจริงของมันนะครับสั้นมากเหมือนโดนคอร์รัปชันความยาวโอ้ใหญ่มาก อยากกินเลยเนี่ยปลาทูเอ้ยปั้มกันแล้ว เหมือนแมวร้องหาแม่เลย โอ้ยกัดกันแล้วกัดกันแล้วแมงสาบทะเลอ่ะตัวใหญ่มาก
วินน้อยทำไม
โอ้ยกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกโอ้ยตัวใหญ่จัง อ้วนเชียวตัวเกิดใหม่นี่ หน้าตาเหมือนนกพิราบ
โอ้ยดูท่าดูท่าเหมือน Angry Bird เลยอ่ะ ชอบท่าเขาอ่ะ
โมโหเหรอเขาร้อนอยู่เนี่ยดูดิเห็นเงาแล้วปะพอเรามายืนปุ๊บอยู่ใต้เงาเราเลย แม่งใช้เราเป็นร่มนี่หว่าอันนี้เป็นสปาไม่เห็นกินเลย มันอิ่มแน่เลยเอาแล้วขยับแล้ว
ทำเหยียดขาเหยียดขา
อ๋อจะโพสให้โพสให้จัดท่าโพส
เอาเหนียงเกยไว้อ่ะ
หยุด
ชีวิตนี้
เฮ้ยทำไมมึงเนียนขนาดนี้เนี่ยอันนี้คือเหมือนจะเป็นเครื่องประดับตัวมันแบบอยู่ในกระถางนั่นน่ะเห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เห็นไหมน่ะ เต่าใหญ่มากเลยอ่ะ งำงำเดี๋ยว น้องกัดให้โดนสิครับ อยากถามวิธีดูแลรักษาขนครับอยู่ยังไงให้ขนสีชมพูอ่อนขนาดนี้ มันยิ้มให้เราได้เด้อหน้าตามันน่ารักแน่ตัวเนี้ยอันนี้พันธุ์ใหม่นะทุกคน ปลาส้ม ปลาส้ม ไว้กินที่บ้าน
ดูมันหงายหลังอ่ะ
หงายหลังว่าย
หงายหลังว่าย
ก็ได้เหรอ
ไปอ่ะ
โชว์เหรอพี่โชว์มากเลยอ่ะเหมือนง่วงเลยอ่ะ
ง่วงเลยง่วง
โอ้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 ไปแล้วนะโอ้ โอ้ โอ้ โอ้อย่าออกไปชนเหล็กนะ โอ้
頑張っているこちらのイルカさんたち、バンドウイルカという種類のイルカです。
แอนตัวให้ด้วย แอนตัวน่ารัก
頭のてっぺんには穴が開いています。
ที่นี่เราจะมาทำโคมกันนะครับ อันนี้คือโคมแบบนี้ใช่ไหมฮะ ที่เราจะทำ แต่จะเป็นอันเล็กๆนะครับ เดี๋ยวมาดูฝีมือศิลปะของเรา อีกแล้วนะครับท่าน
2階になってまして、こちらで。
มาแล้ว ที่ทำผลงานศิลปะของเรา โอ้ อุปกรณ์เยอะมาก
สำหรับโคมไฟที่เราจะได้ทำวันนี้นะครับเขาจะมีการวาดรูปมาให้แล้วเราก็แค่ตัดเส้นมันลงไปหา reference สีที่เราจะอยากระบายนะครับแล้วก็เริ่มลงมือระบายสีเลย เอาจริงๆนี่เป็นคนที่ระบายสีไม่เก่งเลยนะครับแต่ว่าอะตอมปกรณ์เคยสอนระบายสีน้ำก็เลยออกมาได้อย่างนี้ สวยใช่ไหมล่ะแล้วพอเราใส่ไฟไปข้างในก็จะได้เป็นแบบนี้แหละครับ
อันนี้ไม่ใช่ไฟเสียนะ อันนี้คือไฟกระพริบเหมือนเปลวเทียนอะไรอย่างงี้ ได้มาแล้วฮะ ก็จะได้แบบนี้กลับบ้านนะครับ
และในที่สุดเวลาที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับปกติเราจะได้กินอาหารญี่ปุ่นแบบเป็นเซตฮะที่เป็นชุดกระจุกกระจิกอะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แต่มื้อนี้เป็นมื้อที่พิเศษของเรามากเพราะเป็นหมูทอดนะครับมันกรอบมากอร่อยมากและที่เด็ดของมันคือมันมีน้ำอยู่ข้างในเว้ยน้ำซอสอะ คือรสชาติแบบฟินไป3 ปีอะเราก็เลยรีบกินอย่างรวดเร็วนะครับ
เลี่ยง
ก็เป็นอย่างนี้ทุกที่แหละครับ จากนั้นเขาก็พาเรามาแช่เท้าออนเซ็นนะครับซึ่งที่นี่เปิดสาธารณะเลยเหมือนแบบสวนสาธารณะให้แช่ฟรี
ถอดแล้วนะ อันนี้คือครึ่งหนึ่งของน้ำเดือดเลยนะครับ เราจะต้องค่อยๆจุ่มลงไปเพราะว่าน้ำมันจะค่อนข้างร้อนมากนะฮะ โอ้ ร้อนมากเลยอ่ะ คุณป้าข้างๆคือลงไปได้ยังไงมันร้อนมาก คุณป้าไหวได้ไงวะ เอาละจะเป็นการแข่งขันระหว่างเรากับคุณป้า คือเคล็ดลับการแช่เนี่ยจุ่มลงไปไว้ค่อยๆจุ่มลงไปพอจุ่มลงไปปุ๊บอย่าขยับขานะครับ เพราะว่าถ้าขยับขามันจะร้อนมาก เราจะต้องเอาขาเราไว้นิ่งๆแบบตอนนี้แล้วมันจะไม่ค่อยร้อนฮะ
ระหว่างแช่ไปก็แอบมองป้าไปเฮ้ยป้าทนได้ยังไงวะ ซึ่งบ่อที่เราแช่เนี่ย43 องศาผ่านไป5 นาทีก็ยังไม่รู้สึกสบายอะตอนนี้ก็เริ่มสงสัยแล้วว่าเอ๊ะหรือกูมาทรมานตัวเองวะเนี่ย
แดงมาก โอ้แบ่งขีดและทูโทน รสสตรอเบอรี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเป็นอะไรนะ
เกอิชา
โคตรเท่เลยมีความแบบแต่งหญิงที่ญี่ปุ่นนะโอเคเราจะเลือกสีนี้เราจะเป็นสีแดงถอดกางเกง ถอดเลยเหรอ เราต้องแก้ผ้าต่อหน้าป้าเลยนะทุกคน
ตอนแรกก็นึกสนุกนะเห็นเพื่อนร่วมทริปของเรามีแต่สาวๆไงเรามากับผู้หญิง3คนน่ะแล้วเราก็ขี้เกียจนั่งรอก็เลย ลองแต่งดูก็ได้
<laughs> ตอนนี้หน้าของเราเป็นสีขาวล้วนแล้วนะครับอุ้ย อุ้ย
แต่ปรากฏว่าการแต่งเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะครับคือคุณป้าทุกคนเขาซีเรียสกับการแต่งชุดเกอิชามากเพราะมันเป็นเหมือนการแบบนำเสนอวัฒนธรรมของเขาอะเพราะฉะนั้นทุกคนซีเรียสมากแล้วก็รัดเราเป็นแหนมตุ้มจิ๋วประมาณ8รอบอะครับรัด1รัด2รัด3รัดครั้งที่4รัดครั้งที่5
แดงมากเลยฮะ โอเค
おやな。
หัวใหญ่ครับ
ね、多いね。大きい。
เย่บิ๊กเฮด องลงแล้วฮะมาลุ้นกันว่าจะใส่ได้หรือไม่หัวใหญ่ฮะอู้
うん、ちょっと待って、今すぐ、
ちょっと待って、はい。
すぐ、すぐ、もう。はい、すぐ行く。はい、はい、いいよ、そっちゃん。
อะไรวะเนี่ย
通りや。
คาวาอิ
かわいい。
นี่คือคุณป้าพูดด้วยตลอดทางแล้วก็ไม่รู้เรื่องคนนี้เลยเป็นคนยุเราให้เราแต่ง นี่ คนนี้แหละแล้วคุณป้าตรงนั้นนะครับตั้งใจเลือกดอกไม้ให้เรามากประชุม3คนผมอยากรู้ว่ามีผู้ชายแต่งบ้างไหมเนี่ยตั้งแต่เปิดมา จริงเหรอคุณป้าเตือน2รอบแล้วฮะว่าอย่าแหกขาหวอออกนะครับนี่ก็โชว์หวอไป2คนแล้วเนี่ยคือพอมาอยู่ในร่างผู้หญิงรู้สึกว่าตัวเองเป็นเจไปเลยเอาละคุณลุงชมอ่ะคุณลุงชมบอกว่าสวยมากสเปคคุณลุงเมื่อกี้หรือเปล่า นี่ตามมาด้วยนี่ไง อ่อยหนุ่มได้1คนแล้วเนี่ยโถ ทำเป็นเล่นป้าบอกให้เราเดินแบบนี้ เดินแบบเลดี้กาก้าเปล่าแล้วตอนเมื่อกี้เดินแบบนี้อ่ะป้าเลยด่า
มันเป็นเวรเป็นกรรมอะไรเนาะ
วันนี้ดูฮอตเป็นพิเศษคุณป้าลุมก่อน
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้นอะ
เพราะว่าชายไม่เท่ากันนะก็เลยโดนล้วงไข่อีกแล้ว
นี่เท่ากันแล้วนี่ไม่โผล่แล้ว
เสร็จแล้วค่ะ
แต่นั้นตันตันทันแท
เดินแบบสาวๆนะฮะ
ทำหน้าเฟียส ให้จุดศูนย์ถ่วงอยู่ข้างหลัง
ให้แฟนแต่งพอถ้าใครจะมา <laughs> ผู้ชายอย่าแต่งโอเคเดินได้แล้วฮะ เดินยาก เจ็บ เป็นผู้ชายไม่ต้องแต่งนะครับให้ผู้หญิงแต่งพอครับ ไม่ work ครับ ลองแล้วฮะ
เดินได้แค่นี้หรอ เร็วกว่านี้ไม่ได้หรอ
ก็ได้อยู่ฮะแต่ว่าหน้าทิ่มไปจะต้องรักษาหนักไปหน่อย แล้วดูดิโหคนเป็นเกอิชา
โอ้
มันแบ่งชนชั้นแบบชัดเจนมากไง
ทำไมนะยังไงอ่ะ
คนเป็นเกอิชาเขาใส่รองเท้าแบบสบายไง
ลิปติดฟันเขาอยู่ค่ะตอนเนี้ย
แล้วดูไอ้ใจโกะอะไรนะ
แล้วของเรา ไม่โก
แล้วดูไมโกะเนี่ยต้องมาแต่งแบบ รองเท้าที่เดินยากมากคือต้องเอนตัวหลังตลอดไง
และปิดท้ายด้วยการสอนท่าโพสอันนี้คือเจ๊ใหญ่จริงๆที่เขาเคยเป็นเกอิชาจริงๆอ่ะแล้วเขาเข้มงวดมากแล้วก็สอนเนี่ยดูดิ
ถ้ายืน อ่า โอ้ย
แน่ตีมือเราอีก
เอาแขนไว้ข้างหลัง
โคตรเข้มงวดเลยโอเคถ่ายรูปกับคุณป้าไว้เป็นที่ระลึกแล้วกันนะดูจากหน้าแล้วคิดว่าเรามีความสุขหรือเปล่าคอมเมนต์ไปนะแล้วก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทริปญี่ปุ่นของเรานะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ ที่จริงมันมีต่อแต่ฟุตหาย <laughs> เสียใจ